สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคน สบายดี ใกล้สิค่ำพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ยังอยู่บ้านตุ้ยๆ เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคลิปนะ มื้อนี้เฮาก็สิลงมาถ่ายคลิปอยู่บ้านตุ้ยๆ พี่น้อง อยู่ครัวหลังน้อยๆ นางนี่แหละจ้า เบิดสุผู้สุคนเนาะ ปากข่อยก็คือสิเป็นสีแหล่ๆ เป็นกล่องๆ เนาะ แต่ก่อนอื่นมื้อนี้ตุ้ยๆ เพิ่นสิพาไปแอ่วผู้ชายน้อยก่อนเพิ่นว่า หัวล้านเลยเนาะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ นักเลง นักเลง ท่าย่างนี่ แล้วสิเข้าหั้นบ่ โอ้ย ประตูเขามีเยอะแยะ นั่นๆๆ เขาสิหนีปะแล้วนะ เอ้า ให้เจ้าเข้านี่ซะ อ้าว ผู้บ่าวน้อยเจ้าแล่นหนีแล้วล่ะตุ้ย นิสัยอันนี้นะ ส่ำนี้ กะละมังเขาละได้บ่ คือว่า
จะกกสองกกนี้
อะโกย ส่ำเนี้ยเหรอ คิดว่าเยอะ โอ้ย แล้วมันเป็นอะไรล่ะตุ้ย คูเบิดแล้ว โอ้ย มันคูเบิดแล้วล่ะตุ้ย
เอา เบอร์ ข้อยจะเอากระโตก เอากระซ้ำ
กระซ้ำโต้งเลยบ่ เฮ้ย แตน แตน แตน
ต้องได้ฮ้อนอีกบ่นี่นะ เอาแต่ผัดเอามาฮ้อนเอาจ้ะ
เนี่ยแมงอันนี้นะคือแมงอะไรนี่
อันนี้แหละภาษาไทยอันนั้นนะ
ที่ว่าเขาคั่วกินแล้วตายนะ
400,000 500,000 นะ
ที่เขาคั่วกินแล้วตายนะ
ป้าเขาซื้อโลละเป็นแสน
ซื้อโลละเป็นแสนอยู่ แต่ว่าน้องน่ะไปคั่วกินนั่นเด้
กองลงมาทางพี้เจ๊ตุ้ย กองลงมาจากอันนี้ เออ
โอ้ย เบิดซะเนาะ โอ้ย
รถเบิดซะซื่อๆ
บ่จักแยงนี่บ่ มันรอดคือเก่านะ
เออ รอดแล้ว เบิ่งแน่ตาบักใหญ่ โอ้ เจ้าอย่าพลาดเด้อสั้น
เบิดซะเนาะ เบิดซะเนาะ
เอา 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 เอา
โอ้
ได้อยู่
แยงเนี่ยไว้ยังมันรอดคือเก่า
เอาก็ไว้ร่อนใบหมอนใบมันดิ เอาไว้ร่อนใบมัน โอ้ แทงตาอาดซะเนาะ
ในงาจะงาดำทุกคน อันนี้บ่แม่นงาขาวเด้อ อันนี้คืองาดำเนาะ อย่ามีสวบตาคนนี้เลยนี่นะ
งาดำเอาไว้ทำอะไร ไว้ทำข้าวแดกงาบ่เฮ้ย
ข้าวแดกงาเฮ้ย
ค่อยจะเอาไว้นี่นะ
เธอจะเอาไว้ทำอะไร
แดงอีกเนาะ
ซุปใส่หยังก็
เอาไว้ซุปเห็ดบดกระแดงเนาะ
เห็ดบดกระแดง เอ้า แมงหยังอันนี้นะ ฮัด แมงหยังเฮ้ยนี่
อ๋อ ก็แมงอันนั้นไง แมงตั๊กแตน
บ่แม่น มันเป็น
สายพันธุ์เดียวกันกับอัน แมงอัน แมงน้ำฝน
เหรอ
โปกปลาเดียว
เออ
เฮ้ย
นี่ ก็นึกว่าเยอะเนาะ
สอง
มันได้สองต้นเอง โอ้ย จะไม่มาซูมเข้ากล้องคักเลยเนาะ เต็มเต็มหน้าแล้ว เอ้า อันฟางดอกมะอื้อนี่คือหลายแท้
หนาล่าเจ้ามันคู่มาแล้วจังตัด
เออ พี่เด้เฮ้ย อาร์ต
โอ้ย มันเข้าไปกราบแล้ว
สาม สี่ ห้าต้นผู้อาร์ต
เอาออกปงมาใส่ใส่ใส่
โอ้ย เอาออกปงไว้ได้เปล่า
มันคู่อลีรอได้
เออ แล้วจังฮ้อนเอา
แสงแดดพอดีแง่ตา
เอาแมงอันนี้ไปทางไหนของเรา
คู่บ่ได้อันนี้นะ
โอ้ย
เสียดายดิ
หมึกอื้อน้อย
เดี๋ยวเขาจะเอา เขาบ่เอาก็บ่ได้บอกเนาะ
นี่ไงผัวมัน
เหรอ แมงอะไรเธอ ฉันไม่รู้ แต่มันบินมันงามนะ
โอ้ย แต่ผัว
แต่เวลามันบินมันงามนะ
เสียดายเนี่ยมันคู่ออกหมดแล้ว อันนี้มันหล่นหมดแล้ว
เนี่ยทุกคนแมงอะไร
โอ้ย เจ้าจะตัดอีไว้มาพี่ เออ นั่น
ค่อยไว้ขยี้เอาค่านี่รถ
บ่ มันบ่ได้ขยี้อะนะ เบิ่งเนี่ยมันหล่นหมดแล้ว หล่นหมดแล้ว โอ๊ย
โอ้ย เหี่ยเบิดผู้แตกจักๆ
พูดในใบเนี่ยเบิ่งในนั้น
ป๊าด
ข่อยกะบื้อด้วยบ้องกะห้องแนวข่อยเดียวเขาเอ้ยจะเหงาเนาะ
บัดนั้นเด้ซะ จังน้อยมันก็เกิดขึ้นเต็มอีก ปีหน้าบ่จัก
โอ๊ย
เนี่ยยังมาปลูกผักมาตุ้มนี่ก็เกิดเต็มที่แล้ว ขาดโลกแล้วบัดนี้
แซ่ว่าสิไปปลูกอยู่นอก ได้ปลูกบ่อนเก่าบ่
แล้วแต่มื้อ แล้วแต่อารมณ์
นี่ มาเนี่ยขึ้น มีสายบ่ขึ้นไปขึ้นเซิงกันอยู่หลังเจ้า
ไป
อีลาลายนี่
อีลายลายอยู่ทางหลังนะ สิบ่เหี่ยวใส่บ่
มันเหี่ยวใส่อยู่แมงอันนี้นะ
ติดออกเฮ้ย
เอา มึงออก โอ้ ดีดปานใดยังบ่ออก
จังใดก็บ่หลุด
จังใดจังใดก็บ่หลุด
ดีดส่ำใดก็บ่หลุด
เอายกขึ้น
เบิดแล้ว
พี่ต้นหนึ่ง
เอาแล้วจะคุยกันสิใส่แนวใด
ก็จังว่านั่นแหละ
เต็มบ่
โอ้ บ่แล้วไปเจ้านี่ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่ บ่เบิดดอก ได้สิน้อย
กล้องข้อยก็อยู่พู้น
<laughs> อย่ามันเลย
ไว้อยู่พู้น
อันนี้นะเราต่อเองบ่เจ๊ตุ้ย
เออ
เออ เราคือต่อเป็นว่ะ
สิยากให้กันต่อ โตเฮงเจ๊แล้วเจ้า โอ้ย ช่องยูทูบเจ้ามีช่องเฮงเบิ่งคักแล้ว
อ้าว ก็แม่นอยู่ ฉันก็บ่เคยเนาะ ยังอีกต้นหนึ่งพี่ นี่ในดากฉัน
ส่วนมากแล้วต่อใส่กกบงชี
มันจึงติดไว้ มันหัก
กุนเอากกบงชีมาปลูกไว้แล้วก็ตัดยอดมันแล้วก็ต่อมันงวงใส่
เฮ้ย อาร์ต ตัวอยากได้อยู่ เฮ้ย แมงมาลีขี่ลงเล้า
บ่
โอ้ย
เอาหลายเลยเด้ออาร์ต นี่ทุกคนสิให้เบิ่งแมงมาลี หรือว่าแมงหนวด แมงหนวดขอ โอ้ย โฟกัสในกล้อง มันไม่โฟกัสอะทุกคน นี่เห็นไหม หนึ่งตัว สองตัวข้างบนนู่นน่ะ เออ หนึ่ง สอง สาม เห็นแต่สามตัว สามตัวผู้ได้อาร์ต เออ แต่ตัวไม่ใหญ่ เป็นตัวเล็กๆ นี่เราจะจับให้ดู แต่มันกัดนะ เย้า เนี่ย
นางมาที่ใต้ตกน้ำ
แมงหนวดขอหรือว่าแมงมาลี เอาต้นนี้บ่เอาบ่ละตุ้ย
ผู้อีดอนบนน้ำหลัง
และอันนั้นคือ เอาไปเฮ็ดหยังอันนั้นนะ ไปกวาดบ่
ฮะ
ต้นนั้นนะ ต้นหญ้านะ
ก็ไปเฮ็ดไม้กวาดค่อย
เหรอ โอ้ย ที่เฮ็ดไม้กวาด นาจิคำละลายก็ดอกกระเดี้ย
นางมาที่ใต้ตกสา
พี่ต้นหนึ่งอยู่พี่
เห็นแต่หมอยผู้เฮ็ดอ่างลาง
นี่คือวิธีเอาไปทำไม้กวาดนางเด้อพี่น้อง เบิ่งผู้มาหาตัดเอาต้นอันนี้ไปเฮ็ดไม้กวาดว่าซั่น คือบ่ไปหาอันหักเอาพลอยละแรงนะ
บ่ ไปกวาดขี้หมูมันก็บ่หล่น
เออ อันนี้คือเอาไปกวาดอันขี้หมู นี่สาม สี่ เขาเห็นแต่แม่ข่อยอันนี้นะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ วันนี้นางบ่ได้นอนเวรเด้อ อุ้ย คือสวยแท้ ท่าเกาหัวเมื่อกี้นี่
โอ้ย
อ่ะ ตัด เหลือต้นเดียวนี่ เราตัดงาแล้วเราก็จะไปดูวิธีการเอางาออกจาก
จับไว้
ต้นมัน เอาจับเร็ว
มันเข้ามือ
เอ้า ฉันจับอยู่ เธอสิมาเอาแนวใด โอ้ย เหี่ยเบิด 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 เอานี่ ต้นสุดท้าย ได้บ่ ได้เห็ดบ่ ในสิเลอ
โอ้ย สองสามดอกอยู่พู้น อยู่ก้นคูพู้น จักอยู่สิเลอแหละ บ่มองอยู่ คันมันเห็นดอก
ขุดแล้วเห็นมันกำลังอันนั้น
มันคู่มาแล้วงานะ มันออก
เห็ดตาบ
มันคู่มาแล้วงานะ
ให้ได้แต่สู้เจ้าซะ ข่อยบ่ไปดอก ข่อยเมื่อยแล้ว
ดำตะลืออยู่กับขี้ดินมันหล่น
มันสิออก
เออ เจ้าบ่เห็นบ่ บ้านน้องคือก็ได้ เขาลงว่านี่ช่องกับลำปางนั่น
ไปตามนะ
ข่อยไปได้ บ่ เรื่องเห็ดเรื่องฮอนนี่ข่อยพอแล้ว ข่อยเมื่อยแล้ว
แม่นบ่ มื้ออื่นนี่ข่อยเอามานี่เจ้าตกเต้นนำหลังข่อย
ข่อยเกี่ยวข้าวมื้ออื่นนั่น <laughs> ข่อยเกี่ยวข้าวแล้วมื้ออื่นนั่น ของเอื้อยดอก ทั้งเกี่ยวทั้งตัด เพิ่นบ่จ้าง เพิ่นมีแต่จ้างเครื่องมันจั่งแล้วไวเพิ่นว่า เออ เพราะว่าเครื่องมันไวกว่าเด้ เดี๋ยวจักมาเบิ่งอันนางเอางาออกก่อนพี่น้อง ไปค่ะ เมือค่ะ โอ้ย แมงอันนี้ก็จะแม่นหลายเนาะ ไปอาร์ต ไปแอ่วผู้ชายน้อยไป <laughs> โอ้ แตกสุดๆ เตียงน้อยแล้วนี่ก็คือออก คือออกเนาะ จักหน่อยก็อ้อมจิตได้นี่
มันเหี่ยเบิดแล้ว
มันเหี่ยเบิดแล้วนี่นั่น เขาเจ้าย่านกล้องเฮ้ย ข้อยก็ซูมได้
บอกข่อยมาไปปาดค่อยกระถิ่น มาย่านอยู่แท้นี่เด้อ คันไผย่านเอาไปฆ่าถิ่มเด้อ
โอ้ย กล้องจะแม่นเด้เนาะ มันจะวูบวาบวูบวาบ
แล้วเต่านะ
เพิ่นสิไปเฮ็ดไปกวาด กวาดขี้หมูเพิ่นว่า
กวาดที่อยากย้ายขโมย
บ่
โอ้ย คันโหดให้กระสัน มันคู่เอาหมดแล้ว เสียดาย
โอ้ย ตั้งแต่เฮิงเลย เดี๋ยวบางคนไปหย่อนำเอาตัว
แล้วว่าอย่าเอา
ไป
เดี๋ยวเราจะไปกวาด
เอ้า จะสิลบไปไส เออ
ไอ้ญาตินะบอกว่า
<laughs>
โอ้ย ซื้อยาเขากิน
งามปานนี้ก็ยังสิมาหาย่าน
ย่านละตุ๋ย
ย่าน
แตกดีจัวจัว
ได้ทำไว้ที่นอยอหัดเอา
ป๊าด ตูบน้อยแล้วนี่ก็มีแต่ไม้แดงเลยนี่เฮ้ย
มันจะเสแล้วเนาะ หลังมันก็จะหมดแล้ว
ไปเมือ เขาย่านเลยละตุ๋ย ละอาร์ตเฮ้ย ไปเฮ้ย ขับเมือรถน่ะเฮ้ย บ่มีกระจุกเอาเฮ้ย
ไปเอาของโฟกไปนั่น
นี่ เออ หนีแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว
เออ
เออ เลยไม่ห้ามมาจะเจ้า
โอ้ย เจ้าสิตกน้ำเอ้ย
นั่งดีๆ เฒ่า เขาเจ้ามานั่งเล่นเต็มอย่างนี้เด้อพี่น้อง แต่ละมื้อ
มันน้อยไปเจอคือไม่ห้าม
เออ อันนี้หาได
เลยมาเจ้า เพราะฉะนั้นคือไม้น้ำน้อยอยู่เบื้องหลาย มันจะเป็นเบื้องไอ้บนไม้คือไม้ห้ามนี่
เอามาเฮ็ดหยังนี่นะ
เรายังไม่เป็น เรายังไม่โต๊ะร้านก๋วยเตี๋ยว เรายังให้เราก๋วยเตี๋ยวไม่ให้เราเปิดร้านนะ เรามุงนะ
ในเซอร์
นั่นเด้
อันนี้สิขายเพิ่นนะ ไม่ใช่เนาะ
เออ
เออ ลงมา
ไปซื้อบ่อนใกล้
โห
แกงมีเธอขอห้าเหรอเด้อ เต้นนะ
เนาะ มาบุกเด็กน้อยจนเด็กน้อยย่าน
ไปลักมา ไปลักมาโบงเข้ามากินไป เพื่อเปล่านะ
ผู้บ่าวส่ำน้อยก็จังย่านเจ้าละละตุ๋ย
โอ้ย ย่านเลยแหละ เสียละแกงมีซื้อแห้วฮะ เออ
ผู้บ่าวส่ำน้อยนะ เอาน้ำท่อมมาอยู่
ผู้ได้ย่านนะ เออ แต่ผู้ได้ย่านก็จะสิเฮ็ดเวียกมาลีอยู่ ปาดไข่มันออก
เจ้าคือสิเก่งแท้
โอ้ย ลำร้อนแรมแรกก็ขอแต่ขอให้อลีโลด
เออ ไปเฮ้ย โอ้ย
โอ้ย น้ำมันก็เต็มถังเฮ้ยเอ้ย
บ่
ซ้ำสิขี้แล้วก็เดี๋ยวนี้นะ
ไปพี่น้อง ไปพี่คิว
คุยก็สิ
คือมืดแต่เฮ้ย เอามาตั้งกับพี่บอ
ตัดมอย เอาเปิดอาร์ตก็จับได้ที่กัน ผู้ใดผู้เฮ็ดย่านเขานะ
ก่อนอื่นน่ะ อาบน้ำให้ข้าเจ้าดะก่อน
คันผู้เลือกผู้ย่าน
พูดเลย
เนาะ
เอาตัวเสือน
ตัดมอยมันมาตัดทำไปเสียบัก
แม่นบ่
เราย้ายตุ๊บหน่อยไว้ให้ลูกเพิ่มนะอันนี้
เซอ
เออ
บ่ เขายังไม่มีนอน
เออ กล้องนี่มันบ่ได้ไปนอน
บ่ บ่
ถึงสิชุกจำเลยก็บ่ได้ไปนอน
เอาไปเฮ็ดผอย
เดี๋ยวนะ อย่าปล่อยนะ
เออ
บ่ได้จูงจ้ะ บ่ได้จูงจ้า ย่างมาตอน
ไป เดี๋ยวเรามาดูตุ้ยตุ้ยว่าตุ้ยตุ้ยเอาเมล็ดงาออกจังใดพี่น้อง เพราะเขาก็บ่ฮู้ว่าสินั่นเด้ เกิดได้ใหญ่มาก็บ่เคยปลูกต้นงาจักเทื่อ
ขึ้นมา
ต้องมัดสั้นไว้ก่อนเหรอ โอ้ย มันคูไปแล้วนะ นี่คือวิธีเอางาของตุ้ยตุ้ย สั้นอีก ข่อยว่า
Thank you Thank you
เออ จังซี่บ่ โอ้ ก็ง่ายอยู่นะเนาะ สั่นๆๆ เอาเลย นึกว่าขยี้ ขยี้ ขยี้เอา
Thank you
ฉันว่าจะเข้าไปช่วยนาง แต่ก็ช่วยไม่เป็นหรอก
มา ฉันจะจับให้ เธอเข้าไป
แล้วทำยังไงล่ะ
อ้าว ก็คูคูไง
หรอ
เออ
ก็คูคูไม่เป็นไง
เอ้า น่ะ
นี่เหรอ
คูคูคือมดแดงนี่
เอามดแดงมันตั้งไปเฮ้ย เดี๋ยวมันนอน มันเหี่ยไปแล้ว เหรอ
เออ อันนี้แม่นงาเด้อทุกคน งาดำจ้า ตัวนี้บ่แม่นงาขาว งาดำ เฮาจะไปเฮ็ดข้าวแดกงากินเนาะ
เรียกว่างาขาว
มันสิเบิดได้นี่ล่ะตุ้ย ใช่ไหม
งาดอน
บ่ มันเบิดได้ จะเอาอยู่นี่
อะไร
เนี่ยมันเบิด
มันจะได้เบิดก็บ่เอา
คูผึกๆ ลงเลย เออ เออ
เนี่ย เอามัดไว้จังไงคะ สั่งว่ามัด เอาก็มัด เอาไปมัด นี่มันเบิดแล้วนี่ เอานี่
เอา ตั้งเบิ่ง
ไม่ใช่งา งาขาวเด้อ งาดอนเด้อ
บ่ขึ้นมา
มันก็รอดลงอย่างเงี้ย นี่มันต้องทำอย่างนี้ มันถึงจะไอ้นี่ มันต้องร่อนเอาอย่างนี้เหรอ
Thank you.
เอาเจ้าคูให้มันเบิดซะก่อน อย่าไปอันนั้นร่อนออกเดี๋ยว เอาไปมัดก่อน
15 คน
แซ่บบ่เฮ้ยข้าวแดกงา
อ้าวก็คือกินข้าวกับงานี่แล้ว
ฉันเห็นแต่เขาอันตำเอาน้ำมันงาไปทานั่นทานี่ ฉันเห็นแต่นั้น
ไม่รู้ ฉันไม่เคยเห็นเนาะ
ฉันเคยเห็นเนาะ อัน
อืม
เหรอ แล้วเราก็ร่อนๆๆเอาเลยใช่ไหม
เออ
เนี่ย
ห่อนเอาเลยมันจะง่าย โอ้ยลมวอยวอย ยืนใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าว
ทางไหนเฮ้ยทางกรุงเทพบ่
ตาสีนอนทางสารวันไปฝากบ่าวดีครับมาเลย
ฮะ พี่น้องทางกรุงเทพบ่
โอ้ บ่มีจ้า อืม ฮุบออกว่าแม่นอันนะ อย่าคืออันอิหยังก็เฮ้ย
อยากสู
เขาฮ้อนอันนี้นะ
ฮะ
ฮ้อนอัน อิหยังวะจ้าไงก็ขึ้นมาทางพี่เนาะเออ
เออ เออ
เออแล้วกันเฮียอีกแล้ว
อืม
บ่แม่นบ่เฮียนะจ๊ะ
อืม
เฮีย
เฮียแต่ตลอดนั่นแหละ
อันนี้หาได
ไปเบิ่งมันเขาสิเฮียไปได้
อ่าเอามาฉันจะร่อนเนี่ย
อืมเธอก็ร่อนสิ เธอก็ร่อนสิ เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย
เอาไปนี่นะ นี่เลยเฮียตัวสั้นโอ้โห
หยิบซอยไม้สิ
อืม
เราจะทำอย่างเนาะ
มา จะร่อนใส่
ได้เสร็จไปเริ่มจ้าแจงเทไร
ไป
โอ้ยเฮีย มันไม่เหมือนสวิงเนาะ
อ้าวก็คือกันน่ะแหล้ว
ไม่คือเดี๋ยวมันเป็นอันนี้ โอ้ยเหียนะบอกหลายๆ
อืม อืม
อืม
อืม
อ่า
จ้า แล้วก็ไงมาทั้งค่อยพอดีเนาะปึบปับปึบปับเนาะเออโอ้ยเฮียเอาโคโพ
ตัวรีมัน
ตี
เหรอมีตัวรีตัวนี้เลยเหรอ
อืม
มาโฆษณาแป๊บอ่ะ มานางผัดเอาพี่น้อง นี่ไง นี่คืองาที่เราได้
เอาเลยเออ หมดดำนะมันอยู่ในนี่เลยบอตุตุยอันตุก่อนก็ได้
ไม่ใช่
อันนี้มีงานแหละ
บ่ได้ว่าจะอยู่ในงานอยู่ในแถวโกนไม้เถอะ
เนาะเขาได้เยอะอยู่นะ
อันนี้ตั้งแต่ก่อนแน่
รวมๆกันทุกคน
เออกูก็เช่าอันนี้ก็เงินนี่
อืมอืมอืมเข้าตา
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวมันเหีย
เหี่ยหมดแล้ว พอพอพอมันเหี่ยหมดแล้ว <laughs> เพราะว่านางเป่างาดำนะทุกคน แต่ว่ามันมีเม็ดในอันนั้นผสมเนาะ
ในหยัง
โตมันนี่ มันมีนะโตสีขาว เออ
อันแรกก็จะเป่า เป่าออก
มันลีบตัวนี้
เป่าออกแล้วเสียดายนี่ เนี่ยมันเหี่ยดำกองอยู่นี่
มันลีบได้ซุมนี้นะ
คือบ่ใส่พัดลม
สบายบ่ค่อยนะ มันลีบ
เจ้าคือบ่ใส่พัดลมแล้วเป่าแล้วพัดเอาโลดซะ
ให้มันไปเบิด
เอ้า มันก็สิไปบ่ เอาล่ะทุกคน เอาล่ะทุกคน คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพไปเอาในงานกับเจ๊ตุ้ยตุ้ยไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะ เบิดสุขุทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อจ้า สบายดี
สวัสดีจ้า
เพิ่นไปหยอกผู้บ่าวน้อยจักหน้อยนึง เพิ่นก็มีแฮงแล้วเนาะ มื้อแลงนี่เนาะ
ข้อยสิออกไปอันนั้นเต่าพู้น ข้อยสิออกไปหวดเต่าพู้น
ก็มีแฮงไปหวดเต่าเฮ้ย